ความซับซ้อน complexity มันอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนวันนี้นะครับวันนี้เราเป็นองค์กรที่ถือว่าเป็นองค์กรค่อนข้างใหญ่และเป็น corporate เมื่อหลายปีที่แล้วก็ยังเป็น family business ทำพนักงานไม่กี่คน
อืม
เพราะฉะนั้นเท่าที่ผมได้ยินมาข้อดีของ family business ที่เป็น
ค่ะ
size เล็กนะครับก็คือมันขยับได้เร็ว การเติบโตเนี่ยผมว่าดีนะเพราะ สินค้าไทย เดี๋ยวนี้หลาย ๆ อย่างหลาย ๆ สินค้าก็มีคุณภาพที่ดีนะครับเราก็อยากให้คนในหลาย ๆ ประเทศได้ใช้สำคัญสุดคือจะทำอะไรเราต้องศึกษาให้ดีนะครับ และเข้าใจมันจริง ๆ นะครับ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ
ถอดสูตรความสำเร็จ I.P.ONE สร้างแบรนด์ไฮยีนวิกซอลไอวี่ครองใจผู้บริโภคมายาวนาน วันนี้เราจะไปพูดคุยกับคุณจอนนี่ชยนต์เจตจิราวัฒน์กว่าธุรกิจจะแข็งแกร่งขนาดนี้ต้องผ่านอะไรมาบ้าง ร่วมหาคำตอบกันได้เลยค่ะ อยากให้พี่จอนนี่เล่าประวัติความเป็นมาของ I.P.ONE ให้ฟังหน่อยค่ะ
I.P.ONE นี่เราเข้าปีที่ 52 นะครับ
ค่ะ
ก็คุณอุทัยธเนศวรกุลคือผู้ก่อตั้งแล้วก็ CEO เรานะครับ คุณอุทัยเขาเคยเล่าให้ฟังว่าเมื่อสมัยก่อนเขาเรียนที่อเมริกาใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้เขาต้องย้ายกลับมาเมืองไทย คราวนี้ตอนที่เขาเรียนอเมริกาเขาเรียนเคมี เขากลับมาเมืองไทยเขาก็ พยายามหาอะไรทำ by nature นี่คุณอุทัยเป็นคนที่เป็น entrepreneur แล้วเขาชอบคิดค้นอะไรเองทำอะไรเอง
อืม
สร้างอะไรเอง เขาก็เลยเอ๊ะมีความรู้ด้านเคมี
ค่ะ
แล้วตอนนั้นคุณจิมคงจินตนาการได้ว่าห้องน้ำ 52 ปีที่แล้ว คง เป็นพวกส้วมซึมเยอะอาจจะสกปรกมีกลิ่น คุณอุทัยก็เห็นว่าเอ๊ะมันมีปัญหานี้ในเมืองไทยเขาเลยคิดว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ทำน้ำยาอะไรที่ทำความสะอาดห้องน้ำให้มีกลิ่นหอมและสะอาด
ค่ะ
และมีคุณภาพที่ดี เขาเลยใช้ความรู้ด้านเคมีเขามาผสมเอง
ค่ะ
ใส่ขวดเองหอบไปขายเอง
กวนเองเลย
ใช่ แล้วก็แบรนด์แรกของเราก็คือ
อืม
Wixol ออกมาเมื่อ 52 ปีที่แล้วนะวันนี้ก็คือ เราเป็นบริษัท FMCG ก็คือผลิตและขายสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ ซึ่ง FMCG ก็คือแปลก็คือ Fast Moving Consumer Goods
50 กว่าปี การตลาดกลยุทธ์ต่างๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ เพราะมันต้องต่างจากปัจจุบันนี้มากๆเลย
ความซับซ้อน complexity มันอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนวันนี้นะครับ วันนี้เราเป็นองค์กรที่ถือว่าเป็นองค์กรค่อนข้างใหญ่และ เป็น corporate เมื่อหลายปีที่แล้วก็ยังเป็น family business ทำพนักงานไม่กี่คน
อืม
เพราะฉะนั้นเท่าที่ผมได้ยินมาข้อดีของ family business ที่เป็น
ค่ะ
size เล็กนะครับ ก็คือมันขยับได้เร็ว ถ้าคิดอะไรได้ตัดสินใจเร็วก็ลุยเลย
ค่ะ
ก็ไปวัดกันว่าจะได้หรือจะเสีย
อืม
แต่พอตอนนี้ณวันนี้เราเป็นองค์กรที่ค่อนข้างใหญ่เนี่ย เราก็ต้องมี process มี control มี governance มีอะไรที่มันสอดคล้องกับ complexity กับ impact กับ potential issues ที่ธุรกิจขนาดใหญ่มี เพราะฉะนั้นเราอาจจะขยับได้เร็ว ตัดสินใจได้เร็ว เพราะว่าความเสี่ยงมันอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ตอนนี้เราก็ต้องคำนึงหลาย
ค่ะ
ๆ อย่างนะครับ สมัยนี้เราก็มี process ที่ค่อนข้าง balance มีมันรัดกุมแต่ก็เปิดให้มีความคิดใหม่ ๆ มีไอเดียใหม่ ๆ มี innovation ใหม่ ๆ
พี่ชอนนี่ใช้หลักการอะไรในการดำเนินธุรกิจบ้างคะ
ในองค์กรเราครับเรามี core values 6 ตัวนะครับ เราเรียกว่า 6I แล้วกันนะครับ ก็คือ innovation insightful
ค่ะ
in sync in love integrity
ค่ะ
แล้วก็ into the future นะครับ ก็ยกตัวอย่างแล้วกัน ถ้าเป็น insightful เมื่อกี้ก็อาจจะเล่าไปแล้วว่าเราต้องเข้าใจ
อืม
ความต้องการของผู้บริโภค
ค่ะ
แล้วก็ต้องใช้ข้อมูลเยอะ เพื่อจะเปลี่ยนข้อมูลเป็น insight นะครับ อันนั้นคือตัวอย่าง ส่วนเมื่อกี้พูดถึง in love ก็คือบริษัทเราเนี่ยพนักงานเนี่ย passionate มาก ก็คือเขารักในองค์กรแล้วก็รักในสินค้าเรา เพราะว่าสินค้าเรามีคุณภาพ เขาก็จะทุ่มเทเพื่อจะคิดค้นแล้วก็ขายแล้วก็ทำให้ สินค้าเราไปถึงผู้บริโภค สินค้าที่มีคุณภาพนะไปถึงผู้บริโภคนะครับ แล้วเขาอันนี้ก็คือ in love นะครับ ตัวอย่าง integrity เหมือนกันคือ เราก็ต้องซื่อสัตย์ซื่อสัตย์กับตัวเอง ซื่อสัตย์กับผู้บริโภค ซื่อสัตย์กับ stakeholder ผู้เกี่ยวข้องนะครับในทุกๆด้านนะครับ แล้วก็ นอกจากนั้นก็คือ into the future ครับ ในเมื่อเรารู้ว่าเราเก่งอะไร แล้วเรารู้วิธีบริหาร เราก็ต้องมองไปที่อนาคต into the future ว่าเราต้องการให้องค์กรเรา ไปแข่งในจุดไหนด้านไหนนะครับ นั่นก็คือ ตัวอย่างครับ แต่ในที่สุดก็คือเราจะพยายามใช้ 6I เนี่ย core values 6 ตัวเนี่ยเป็นตัวที่ drive ทุก ๆ อย่างในองค์กรนะครับ
ในยุคที่ AI ต่างๆเทคโนโลยีต่างๆมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแบบนี้เนี่ยของเรามีการปรับเปลี่ยนวิธีการอะไรบ้างอะคะ
ครับก็เป็นคำถามที่ดีฮะเพราะรู้สึกเข้าใจว่าเป็นคำถามยอดฮิต ตอนนี้ AI คือ hot topic ที่สุดแล้วมั้ง
ใช่ค่ะ
ครับ อันนี้องค์กรเรา ก็ กำลังดูว่ามีส่วนไหนที่เราเอามาใช้ได้บ้าง เพราะ AI ก็คือค่อนข้างกว้างฮะสามารถใช้ใน หลาย ๆ จุดในหลาย ๆ มุมได้ เราเองก็อยู่ใน process ที่จะเอา AI มาใช้ในบางมุมนะครับ artwork หลาย ๆ อย่าง ก็ใช้ generative AI
ค่ะ
มาเป็นตัวที่ออกแบบอะไรได้ เราก็คิดว่าบางอย่างเราอาจจะใช้ AI ออกแบบ
เราอยู่กันมา52ปีแล้ว IP1 น่าจะเจอวิกฤตผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะนะเราเจอวิกฤตอะไรบ้างเมื่อกี้พูดแล้วว่าวิกฤตโควิด -19 เพราะทุกคนเจอ แล้วก็ตลาดถือว่าได้รับการตอบรับที่ดีเพราะว่ายิ่งคนอยู่บ้านยิ่งใช้ผลิตภัณฑ์ของเราค่อนข้างเยอะผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดใช่ไหมคะ วิกฤตอื่นๆยังมีอีกไหมคะแล้วผ่านมาได้ยังไง
พอหลังโควิดใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มันก็มีช่วงที่ ราคาสินค้าเริ่มขึ้น raw material เริ่มขึ้น จริงๆ ขึ้นมาตั้งแต่ช่วงโควิดแล้ว แต่ก็ยังไม่จบ มันจะมีเรื่องเงินเฟ้อ เรื่อง raw material ซึ่งทำให้ cost มันขึ้น เราเองก็อยากจะโต แต่เราก็ต้อง manage profitability เพื่อจะให้เป็นธุรกิจที่ สามารถ sustain ในทุกวิกฤตได้นะครับ เราก็เลยพยายามหาวิธี เพราะ philosophy เราคือ เราต้องการให้สินค้าเราเนี่ย มีคุณภาพใช่ไหมแล้วทำให้ชีวิตผู้บริโภคดีขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถึง cost ขึ้นเนี่ยเราจะไม่ลดคุณภาพของสินค้าเรา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาวิธีอื่นที่จะทำให้ operation เรา efficient ขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้เราใช้เงินแบบฉลาดขึ้นแล้วกัน เงินทุกเม็ดที่ใช้ก็ต้อง ให้ผลตอบแทนที่ดี เพราะฉะนั้นทีมเราทุกคนไม่ว่าทุกแผนกก็ตอนนั้นกลับไปนั่งคิดแล้วก็มา implement กัน เพราะทุกแผนกก็ต้องหาวิธีที่จะเพิ่ม efficiency นะครับ แล้วก็ลด spending นะครับ
ค่ะ
อย่างเหมาะสมแต่จะไม่กระทบคุณภาพของสินค้านั้นก็จะเป็น philosophy นั้นเราก็ผ่านตรงนั้นมาได้ ณ วันนี้ก็ยังทำอยู่นะครับเพราะว่าเราก็ยังหาวิธีที่ทำให้บริษัทเรา
ค่ะ
efficient ขึ้นอยู่เรื่อยๆ แต่ก่อนที่เราจะ innovate เนี่ยเราอาจจะต้องเข้าใจ ว่า consumer หรือผู้บริโภคต้องการอะไร ใน IP ก็จะมี in-house team ที่ research นะครับ ไม่ว่า research ด้าน consumer หรือ shopper industry นอกจากนั้นเราก็มีทีมที่ทำ R&D ของตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้าน non food หรือ food กับ beverage ก็มีทีม R&D ของเรา แล้วก็มีทีม brand innovation ที่คอยดูว่ามี unmet needs อะไรของ consumer ที่ เราอยากจะเข้ามา ตอบโจทย์ innovate หา product ที่มีคุณภาพเพื่อตอบโจทย์เขาตรงนั้น เพราะฉะนั้นเรามี in-house team ในด้านพวกนั้นหมด เพราะฉะนั้นกว่าจะเป็น 1 product 1 สินค้ามาเนี่ยมันก็มี process ที่ใช้ข้อมูลใช้ data ค่อนข้างเยอะ consumer need บางอันที่เราไปพบนะ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างแล้วกัน
ค่ะ
นะครับ
จะได้เห็นภาพนะคะ
ใช่ครับ อย่างเราไปค้นพบว่าคนสมัยเนี้ย
อืม
เดี๋ยวนี้ก็ทุกคนก็อาจจะ ต้องการ convenience ต้องการอะไรที่มันทันใจรวดเร็ว แล้วก็ไม่วุ่นวายไม่ยุ่งยาก
ค่ะ
เวลาเขาซักผ้า เขาก็ไม่อยากจะต้องมาแยกสีผ้า ถูกไหมบางทีต้องแยกสีเข้มสีอ่อน ผ้าแบบโน้นผ้าแบบนี้
อืม
เราก็เอ๊ะ ถ้ามันมี unmet needs อย่างเงี้ยที่คนไม่อยากจะต้องแยกผ้าสีผ้าขาวผ้าอะไรเนี่ย เราก็เลยหาเทคโนโลยี ที่ เรา launch มานะครับ เมื่อสักพักมาเนี่ยก็เป็น hygiene ตัว anti color transfer ก็คือใช้เทคโนโลยีที่สามารถเอาผ้า ขาวกับผ้าสีซักรวมกันได้เลย แล้วสีมันไม่ ตกใส่กันของผ้าขาวนะครับอันนี้ตัวนี้ก็คือตัว anti color transfer นะครับซึ่งเรามองว่าก็เป็นการที่เราวิจัยแล้วเข้าใจ insight จากผู้บริโภคเนี่ยก็มีไอตัว product นี้ที่บ้านผมก็ใช้นะซึ่งใช้ได้ดีด้วย มีเสียงตอบรับดีจากต่างประเทศและลูกค้าต่างประเทศก็ชอบ แล้วก็อีก unmet needs หนึ่งก็คือคนสมัยเนี่ย เขาเริ่มอยู่ในเมืองกันเยอะขึ้น อยู่ในเมืองก็อยู่คอนโดนะครับเพราะฉะนั้นที่พื้นที่ก็จำกัด บางทีล้างห้องน้ำทีเนี่ยสมมุติใช้น้ำยาล้างห้องน้ำที่แรงเนี่ยกลิ่นมันก็จะ
ตลบอบอวนเลยนะคะ
ใช่กระจายไป เพราะฉะนั้นมันก็มี needs ที่แบบเอ๊ะทำไมน้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ย เป็นสูตรที่มัน gentle แล้วไม่ได้รุนแรง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกลิ่นหรือเรื่องเคมี เราก็เลยทีมวิจัยเราก็คิดค้น product ไอตัว Vixol Oxy ตอบโจทย์นะมันเป็น gentle chemical ที่สามารถใช้แล้วกลิ่น นุ่มนวลใช้ในคอนโด ใช้ในพื้นที่ที่เล็กได้เคมีไม่ได้รุนแรง เพราะฉะนั้นมันทำให้ ผู้บริโภค ที่เขา อยู่ในคอนโดเนี่ยเขาชอบและเขาก็ใช้ตรงนี้นะครับ
สูตรสำเร็จในการทำธุรกิจให้เติบโตต้องทำยังไงอะคะ
ผมว่า ทุกธุรกิจก็ อาจจะมี driver ไม่เหมือนกันฮะตัวที่ผลักดันไม่เหมือนกัน อย่างบริษัทเราเรามี core values 6I ที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังแล้วนะครับ ผมก็อาจจะฝากไว้ว่า SME ท่านอื่นนะฮะ ก็อาจจะลองดูว่า core values อะไรสำคัญสำหรับองค์กรของเขา แล้วก็เอาอันนั้นน่ะมาเป็นตัวผลักดันในทุกๆมุมนะครับ แล้วก็ต้องทำจริงๆด้วยก็คือก็ต้องแบบอยู่กับ core values นี้ทุกวันในทุก action นะฮะซึ่งอาจจะลอง identify ดูว่ามีอะไรที่สำคัญบ้าง พยายามให้ทั้งองค์กร เชื่อใน core value แล้วก็ยึดแล้วก็ commit ด้วยกัน แล้วก็ cascade ให้ทุกคนในองค์กรลุยไปกับ core values นี้อยู่กับมันแบบอยู่แบบจริง ๆ แล้วก็ใช้จริง ๆ ในทุกๆ action นะครับ
อืมค่ะแล้วถ้าอยากผู้ประกอบการอยากจะมีการเติบโตขยายการส่งออกไปต่างประเทศ CLMV อย่างที่เราทำเขาต้องคิดต้องทำยังไงคะ
การเติบโตเนี่ยผมว่าดีนะเพราะ สินค้าไทย เดี๋ยวนี้หลาย ๆ อย่างหลาย ๆ สินค้าก็มีคุณภาพที่ดีนะครับเราก็อยากให้คนในหลาย ๆ ประเทศได้ใช้ คราวนี้ก่อนอื่นคือผมแนะนำแล้วกัน ก็กลับมาเรื่องเดิมคือ insightful คือเราต้องศึกษาก่อนว่าประเทศที่เราจะไปเนี่ยมี need หรือเปล่ากับสินค้าเราใช่ไหมฮะ แล้วก็กฎเกณฑ์เป็นไงเพื่อจะเอาสินค้าเข้า เพราะบางประเทศก็มีกฎหมายมีกฎเกณฑ์ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าเอาเข้าไปจะขายได้ไหมอาจจะต้องวิเคราะห์ดู แล้วถ้าเข้าไป เราอาจจะต้อง มี partner หรือเปล่าที่เป็น local อยู่ประเทศนั้น ซึ่งเขาอาจจะคล่องแคล่วและเข้าใจสถานการณ์ในประเทศนั้นดีกว่าเราหรือเปล่า อาจจะต้องคิดหลาย ๆ มุมฮะสำคัญสุดคือจะทำอะไรเราต้องศึกษาให้ดีนะครับ และเข้าใจมันจริง ๆ นะครับ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ
อยากประสบความสำเร็จต้องรู้ลึกรู้จริง ศึกษาข้อมูลให้รอบด้าน เชื่อว่าความสำเร็จนั้นอยู่ไม่ไกล ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทุกช่องทางของ PostToday ไว้ด้วยนะคะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ